정말 성공한 나의 모습을 머릿속에 뚜렷하게 그려놓고 그걸 단 하루도 잊어버리지 않고 그거를 열망하면서 간절히 바라면서 굳건이 나아가기만 하면 반드시 그렇게 이루어진다 하는 거예요. 그런데 사람들은요 대개 미쳤다는 소리를 들을까봐 두려워하는 거예요. 여러분 미쳤다는 소리를 듣겠다는. 용기가 필요한 거예요. 그 성공자의 삶이 가슴할탈 때, 여러분의 눈빛도, 초정도, 말투도, 행동도, 모두가 다 변하는 것이고, 그것이 변했을 때 여러분 주변 사람들을 변화시킬 수가 있다는 것입니다. 이것이 성공의 법칙이에요.

เป็นนายวุฒิมาสเตอร์จากตุรกีนะคะตอนนี้ฉันก็อาศัยอยู่ที่อังการาอายุ45ปีนะคะแล้วก็เป็นสถาปนิกค,ค่ะฉันดีใจมากเลยที่ได้มายืนอยู่ที่งานเักเทอ a ครดิเนีวันนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยฉันก็ได้รู้จักอาโทมี่นะคะเกี่ยวกับชุดแอสโซลูน,นะคะแล้วก็ได้ดูวิดีโอค่ะหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็ตัดสินใจนะคะสมัครเป็นสมาชิกอาโทมี่ทันทีเลยค่ะแล้ฉันก็ซือ้อแอส l ซลูแล้วก็เดี๋ยวเมาใช้ค่ะหลังจากที่ใช้เนี่ยฉันตกใจมากเลยทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะว่าใช้แล้วเปลี่ยนแปลงเลยค่ะคือน,นที่ฉันกลับมาทำงานหลังวันหุนะ นะะคพวกเขาก็เริ่มสมัครสมาชิกแล้วก็สั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเองค่ะเนี่ยหลาที่เขาพูดว่าผลิตภัณฑ์ทำงานด้วยตัวของมันเองถูกไหมคะปีนี้นะคะฉันก็กลายเป็นเซมัสเตอร์แล้วก็กลายเป็นไดมอนด์มาสเตอร์สำเร็จแล้วนะคะและนี่ก็คือฝันของฉันนะคะฝันแรกของฉันเนี่ยคือการได้ไปตัวดีค่ะและในเดือนกรกฎาคมนะคะฉันก็สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้แล้วค่ะ ได้มีโอกาสที่เข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับอโทมี่มากขึ้นนะคะและว้วก็ต้องขอขอบคุณไลรซินาเนโอของอโทมี่นะคะที่ทําให้ฉันเนี่ยสามารถจินตนาการแล้วก็เขียนความฝันของตัวเองได้อยา่างชัดเจนนะคะแล้วก็ทําให้ฝันเป็นจริงแบบวันนี้ค่ะแล้วเมื่อวันที่21กรกฎาคมนะคะตอนที่ฉันอยู่เกาหลีเนี่ยฉันได้เขียน,นะค,ะความฝันลงไปในไลฟรซินาเนโอเลยค่ะว่าฉันจะเปิดศูนย์อโทมี่ค่ะและใน,นวันที่16พฤศจิกานนยนนะคะฉันก็ทำฝันนั้นเป็นจริงแล้ว่ะแล้วก็เปิดศูนย์การเรียนรู้อังคาราได้สำเร็จค่ะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าถ้าฝันอย่างชัดเจนเนี่ยมันเป็นจริงได้อย่างแน่นอนฉันก็เลยอยากจะแบ่งปันบางส่วนนะคะให้กับทุกคนได้่างกันนะคะทามลายนั้นะคะก็คือการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวและตัวเองค่ะปี2026นะคะเดือนกรกฎาคมบ้านกาสจับขาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณป้าเนี่ยไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ภายในธันวาคม2028นะคะจะจะซือ้อรถเป็นฝันให้กับพี่ชายทั้งสองคนแล้วก็รองชายของฉันรวมมูลค่า,า10ล้านลีลาตุนตีนะคะตัวนี้นะคะมี่นี่คูปเปอร์คันที่แมนรุ่นล่าสุดสีเขียวค่ะเป็นรถที่ฉันฝ่าิฝันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วก็เมษายนนะคะ2028นะคะ็นการซื้อบ้านพักตากอากาศดนมชายหาดขนาด200ตารางเมตรนะคะ ค่ะฉันก็อยากจะทำเพื่อครอบครัวเยอะๆเลยนะคะก็เพราะพวกเขาเีจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับฉันเลยแล้วเป้าหมายที่สองของฉันเนี่ยก็คือการขึ้นเป็นทั้งโรสแาสเตอร์ในปี2025นะคะแล้วก็ทันวาคม2026จ,จะกลายเป็นซา,าร์แมสเตอร์ให้ได้นะคะแล้วเป้าหมายที่สามนะคะก็คือ,อการด้วยตาแล้วก็อาสาสมัครนั่นเองค่ะถ้ีทีผ่านมาค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ได้ จะหาทุนนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเด็กยากไร้นะคะเริ่มตั้งแต่เทศกาลอยประดอนในปี2026ฉันจะใช้เงินของตัวเองนะคะมอบช่วยเหลือให้กับเด็กนะคะจำนวน1 0 0คนและนี่คือเป้าหมายสําคัญของฉันค่ะค่ะแ,แล้วก็ตั้งแต่เดือนกันยายนปี2026นะคะฉันจะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างน้อย10คนในทุกๆปีค่ะและตั้งแต่เดือนกรกฎานคมปี2027นะคะฉันจะเริ่มให้การสนับสนุนการเงินแก่หน่วยงานการศู นอกจากนี้นะคะในทุกเดือนกันยายนของทุกปีนะคะฉันจะทําหน้าที่เป็นอาสาสมัครเป็นเวลา15ป,ปีค่ะสุดท้ายนะคะฉันอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและช่วยให้ฉันเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้โดยเฉพาะสปอนเซอร์ของฉันนะคะที่คอยดูคยดค้าง,งชัดแม้ว่<ง>าจ<น>ะมีความ่หาห่างกันทางด้านเวลานะคะแต่สปอนเซอร์เนี่ยได้ให้คําแนะนําแล้วก็คอยสอนแล้วก็สร,ร้างแรงบันดาลใจให้ฉันตัวฉันนะคะ ุณนะคะที่รับฟังกันค่ะเราก็ได้ฟังแล้วนะคะกับความฝันไลฟ์ซินเกิลโอของสมาชิกองของเรานะคะแล้วก็มีของฝัน